สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก วิโรจน์ ฉะ สวเสรี ปมออกมาปกป้องรัฐบาล นายเสรี สุวรรณภานนท์ สมาชิกวุฒิสภา โพสต์เฟซบุ๊กเสรี สุวรรณภานนท์ ถึงกระแสข่าวการยุบสภา โดยระบุข้อความว่า มีคนถามความเห็นเยอะว่าจะมีการยุบสภาไหม ดูสถานการณ์แล้วไม่น่าจะยุบสภาผู้แทนราษฎร และเชื่อว่าสสก็ไม่มีผู้ใดอยากให้ยุบ เพราะเวลายังเหลืออีกสองปี หากยุบแล้วไม่รู้ว่าเลือกตั้งใหม่จะได้เลือกกลับเข้ามาอีกหรือเปล่า คนที่พูดอยากให้ยุบก็ปากกล้าขาสั่นไปอย่างนั้นเอง นอกจากนี้การจะยุบสภาหรือไม่ มีปัจจัยจะเกิดขึ้นเมื่อ หนึ่ง กฎหมายสำคัญที่ทำให้รัฐบาลไม่สามารถบริหารประเทศได้ เช่น กฎหมายงบประมาณ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเงินไม่ผ่านสภา สอง พรรคร่วมรัฐบาลแตกคอ และเชิญพรรคอื่นมาร่วมไม่ได้ สาม พรรคหลักของรัฐบาลเป็นที่นิยมของประชาชน หากประเมินในการเมืองแล้วกระแสไม่ดี ส่วนใหญ่นายกก็จะไม่ยุบสภา แต่หากกระแสดีอาจจะมีการยุบสภาเกิดขึ้นได้ สรุปแล้ว ปัจจุบันดูจากผลงาน มีคนเอานายกเอารัฐบาลมากกว่าไม่เอา แม้จะมีปัญหาทางเศรษฐกิจ ก็เป็นปัญหาทั้งโลก การยุบสภาเป็นไปได้ยาก เว้นแต่ในปีสุดท้ายที่พรรคการเมืองแต่ละพรรคจะเริ่มหาเสียง และจะเริ่มแยกตัว สร้างผลงานของตัวเอง ช่วงนั้นก็จะวุ่นวาย และจะเกิดเหตุการณ์ยุบสภาก็ช่วงปีที่สี่มีโอกาสสูง ส่วนม็อบที่ออกมาไล่นายกไล่รัฐบาลทุกวันก็ไม่มีผล เพราะเป็นกลุ่มคนส่วนน้อย และทำผิดกฎหมายทุกวัน จึงไม่ใช่เหตุแห่งการยุบสภาในช่วงนี้ ตามเหตุผลแล้วรัฐบาลอยู่ยาว เสรีสุวรรณภานนท์ โดยล่าสุด นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อ และโฆษกพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนายเสรีสุวรรณภานนท์ สวที่ออกมาปกป้องรัฐบาลว่า เรื่องเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง และการใช้สิทธิ์ของประชาชนไม่ควรไปถามสว ถามไปก็ได้แต่คำตอบที่ปกป้องเผด็จการ นายวิโรจน์กล่าวว่า คนที่คิดอยากให้บ้านเมืองพัฒนา ให้ลูกให้หลานคนรุ่นหลังมีประเทศที่ดีขึ้น เขาไม่คิดกันแบบนี้ ที่ทำกันอยู่ ประเทศมีแต่สารวันเตี้ยลง ทิ้งภาระให้คนรุ่นหลังรับวิบากกรรม ตามล้างตามเช็ด กับพลวัตของโลกสถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า ปฏิรูปประเทศ และแผนยุทธศาสตร์ชาติที่มีแต่กองเศษกระดาษ ที่เต็มไปด้วยความเพ้อเจ้อของคนไม่ทันโลก มีแต่ความสูญเปล่า ที่รอแค่ เมื่อไหร่จะเอาไปชั่งกิโลขาย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ